และต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ มาก ๆ เลยนะครับ ที่ช่วยกันสนับสนุน Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกไม่ว่าจะเป็นการกด Subscribe การกดไลค์การกดแชร์ และการสนับสนุนทุกช่องทางเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม Football Gaming TM สิบหก ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกเลยครับ โดยในส่วนนัดนี้ลิเวอร์พูลอันดับที่ หนึ่ง มี หกสิบสาม แต้มเล่นที่แอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่ สอง มีอยู่ หกสิบสอง แต้ม โดยในส่วนนัดนี้ Football Gaming TM สิบหก รับหน้าที่ฝึกภาพบรรยายก่อนเกมการแข่งขันจริงครับ ก็ขอยินดีต้อนรับแฟนบอลของทางลิเวอร์พูลแมนซิตี้และแฟนคลับ Football Gaming TM สิบหก ทุกท่านเลยนะครับ ตัวนี้เกมเริ่มแล้วครับคุณผู้ชมทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมาในชุดสีฟ้าสลับกับขาวบุกจากซ้ายมาขวานะครับส่วนทางเจ้าบ้านนะครับลิเวอร์พูลมาในชุดสีแดงล้วนนะครับบุกจากขวามาซ้ายตัวนี้โบกขึ้นมาครับมีจ่ายตัดหลังตัวนี้โอ้โหดูครับ ดูเดือดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหเป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์ของทางพรีเมียร์ลีกเลยครับโอ้โหพากไปก็ขนลุกไปครับ เอานัดนี้เป็นศึกชิงอันดับหนึ่งนะครับตรงนี้โอ้โหกักโปย้อนมาเอาบอลแต่ตรงนี้อยู่ในลายล้ำหน้าครับดูครับ โอ้ฮาแลนด์โอ้โหจ่ายย้อนหลังมาแต่ไปเข้าทางกักโปครับแต่ดีที่กักโปกลับเข้าสู่ตำแหน่งไม่ทันครับเป็นลูกล้ำหน้าไป และนี้แข่งขันจริงในวันอาทิตย์ที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแข่งขันเวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้า นาทีนะครับตามเวลาประเทศไทยเพื่อนๆรับชมให้ถูกลิขสิทธิ์นะครับดูฟุตบอลให้มีความสุขนะครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่โรเบร์ตสัน โรเบร์ตสันบังบอลแล้วคืนหลังมาที่เวอร์จิลฟันได ฟันไดให้มาตรงนี้แม็กลิสเตอร์ แม็กลิสเตอร์ม้วนบอลโอ้โหเต็มไปหมดเลยดูครับโรดี้โอ้โหมา pressing แดนบนเลยครับวันนี้ลิเวอร์พูลเปลี่ยนแกนมาเบลลี่โอ้โหโดน press ตรงนี้บอลกลับมาแล้วตรงนี้โอ้โหดูยังช่วยกันได้ดีครับ บอลนี้มีดีดมาดีดที่ลิงฮาแลนด์ ฮาแลนด์ มี ต้องคืนบอลก่อนนะครับโรดี้ฝากมาตรงนี้ที่จูเลียน อัลวาเรส บอลขวามาที่โฟเดนครับ โฟเดนต้องคืนหลังก่อนคืนตรงนี้ที่ไคลวอลเกอร์ วอลเกอร์เอาเลยครับลำเลียงบอลแล้วตัดเข้ามาที่โฟเดน วอลเกอร์ยัดไปตรงนี้เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ให้มาที่จูเลียน อัลวาเรส โอ้โหดูครับ บอลฝากมาตรงนี้มาที่ฮาแลนด์แล้วตรงนี้คืนมาโฟเดนโอ้โหเล่นฝั่งขวามาพักใหญ่เลยนะเนี่ย ยังเปิดไม่ได้วอลเกอร์ต้องคืนคืนที่จูเลียน อัลวาเรสไหลมาที่ฮาแลนด์โดนแซะจนได้ครับโอ้โหดูลิเวอร์พูลแกะบอลคืนได้แล้วครับ โรเบร์ตสัน แม็กลิสเตอร์โอ้โหถอนตัวลงมาต่ำเลยนะครับจะขึ้นบอลก็ไม่ง่ายครับโอ้โหดูครับบอลมันทันกันนะครับคุณผู้ชม คู่นี้เนี่ยเคยเจอกันทั้งหมด ห้าสิบสาม ครั้งในพรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลเอาชนะถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับเสมอ ยี่สิบ แล้วก็แพ้ซิตี้ไปเพียงแค่ สิบสอง นัดเท่านั้นนะครับสถิติก็หนักไปทางชนะกับทางเสมอนะครับ เอาบอลตรงนี้ครับ ไคลวอลเกอร์ ผลงานของแมนซิตี้เนี่ยโอ้โหโดดเด่นจริงๆนะครับเพิ่งเอาชนะในศึกดาร์บี้แมตช์ของทางเมืองแมนเชสเตอร์ครับก็เป็นทางซิตี้เอาชนะยูไนเต็ดไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับโดยผลงานก็จะมีทั้งโฟเดนแล้วก็ฮาแลนด์นะครับที่ มีส่วนในการทำประตูนะครับโอ้โหสุดจริงๆครับ บอลนี้ครับซาร่าให้มาโซสไลเคาะเล่นกับทางแม็กลิสเตอร์ แม็กลิสเตอร์ ดูบอลถ่ายมาแล้วเคาะ <laughs> ไม่ผ่านไม่ผ่านตรงนี้จูเลียนเรสฝากมาที่ฮาแลนด์ โรดี้ครับคุมจังหวะตรงนี้ไม่เร่งแล้วครับ เบรนาโดซิวาเคาะเล่นกันครับ บอลขึ้นมาที่อาเก้ครับ นัดนี้เนี่ยบันทึกเทปในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทางลิเวอร์พูลด้วยนะครับช่วงวันศุกร์นะครับก็จะมีการไปแข่งในศึก ยูเอฟ่า ยูโรปาลีกนะครับเจอกับทางสปาร์ตาปาร์คครับเป็นเกมเยือนของลิเวอร์พูลที่จะต้องไปเยือนในส่วนของทาง อี แพด Arena นะครับในประเทศเช็กนะครับก็เดินทางปลอดภัยครับแฟนบอลของทางลิเวอร์พูลให้กำลังใจแน่นอนครับตรงนี้เอาบอลนี้อยู่ที่อาเก้ขอเล่นกันที่เมราโด บอลนี้ขึ้นมาครับรูเบนดิอาส ไควอเกอร์โอ้โหดูครับเปลี่ยน speed มา บอลที่โฟเดนครับวันนี้ในรับคำชื่นชมจากโอ้โห วงการฟุตบอลเลยนะครับทางฟิลโฟเดน บอลนี้ครับซาร่าตอกส้นกลับมาโอ้โห ต้องลุ้นฟิตลุ้นเช็คนะครับแต่ว่าคาดว่าน่าจะกลับมาได้ทันนะครับสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ บอลนี้ขึ้นมาโคนาเต้ขอเล่นกันครับยัดตรงนี้มาแล้วมีดีตรงนี้มาที่กักโปโคดี้กักโปโอ้โหโดนแซะไปครับ บอลกลับมาเป็นของทางซิตี้ครับ บอลซ้ายมาที่โดกู โอ้นัดที่เจอกับทางยูไนเต็ดนี้โดกูเนี่ยโอ้โหสร้างความปั่นป่วนให้แผงหลังยูไนเต็ดไม่ใช่น้อยเลยนะครับ บอลนี้ขึ้นมาครับบอลเปลี่ยนแกนมาฝั่งซ้าย ซ้ายที่ลูเดียส ดิอาสโอ้โหดูครับเลาะมาริมเส้นแล้วคืนหลังมาตรงนี้มีตบเข้ามาเร็วเอนโดฝากมาตรงนี้มีไหลตรงนี้นอนนอนแล้วยัดโอ้โหดูครับไมสเตอร์ โอ้โหโอกาสได้สองแล้วยังทำไม่ได้คุณผู้ชม โอ้โหแล้วจังหวะเซฟสำคัญของเอเดอร์สันนี่มีผลมากเลยนะครับ ลุยต่อฮอลลีวูดพูลตรงนี้มีโยนเข้ามาแล้วมีโคกเอาแล้วบอลเช็ดตรงนี้อ้าวผู้ตัดสินมียกธงแล้วครับน่าจะเป็นลูกฟาวล์ครับเป็นลูกตั้งเตะของทางแมนซิตี้ครับ ห้านัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยพวกเขาชนะไปสี่นัดนะครับแล้วก็สะดุดแพ้เพียงแค่นัดเดียวนะครับในการแพ้อาร์เซนอลไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางซิตี้ครับก็ห้านัดชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับฟอร์มร้อนแรงกันทั้งคู่เลยครับ อ่ะบอลตรงนี้ซิตี้ตั้งเกมมาครับ เข้าสู่ช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกเลยครับ เบร์นาโด ฝากมาที่จูเลียน อัลวาเรส อัลวาเรสออกซ้ายมาที่โดกู บอลคืนมาอัลวาเรสครับ โอ้โหโคนาเต้มาขวางไว้แต่ซิตี้เอาตัวรอดได้เบร์นาโดซิลวาไหลมาที่ฮาแลนด์ตรงนี้ขอมาโรดี้มีพลิกยอยัดโอ้โหดูครับเซฟได้เหมือนกันครับ โอ้โหดูเจ้าหนูเคเลเออร์ครับ เอาตรงนี้มีบอลยาวเลยครับ <laughs> ดูลิเวอร์พูลรอดการเสียประตูไปครับโอ้โหคนละหมัดแบบนี้หมัดหนักๆทั้งนั้นนะครับ เออยังศูนย์ศูนย์ครับครึ่งเวลาแรกครับโอ้โหดู เดี๋ยวมาติดตามรับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังนะครับตรงนี้ลิเวอร์พูลศูนย์แมนเชสเตอร์ซิตี้ศูนย์ครับ กลับมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดสนุกสุดมันที่ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปนะครับเพื่อคุณผู้ชมจะได้รับชมความสนุกสุดมันเลยครับที่ Football Gaming TM สิบหก ลุยกันต่อเลยครับตรงนี้บอลฝากซ้ายมาซ้ายที่จูเลียน อัลวาเรส จูเลียน อัลวาเรสมีเอาตัวบอลโอ้โหจะบังบอลแต่โคนาเต้ครับตัวใหญ่เหลือเกินครับฝากมาตรงนี้โมเมดซาร่า ซาร่า จะพิวตรงนี้แต่จิวาดิโอครับมาช่วยได้ทัน จิวาดิโอขึ้นหลังไปก่อนครับที่อาเก้ อาเก้ให้มาที่รูเบนเดียส บอลขวามาที่โรดี้ครับ โรดี้ ขึ้นจังหวะแล้วออกขวามาที่โฟเดน โฟเดนขึ้นหลังครับ ขอเล่นกันครับเล่นอัลวาเรสให้มาที่โรดี้ โฟเดนเล่นกับทางอัลวาเรส โอ้ลิเวอร์พูลก็เต็มไปหมดเลยแล้วตรงนี้มีของแหวกเข้ามาต้องคืนก่อนคือตรงนี้โฟเดนโฟเดนหาจังหวะแล้วคุณผู้ชมฝากมาตรงนี้โรดี้เอาแล้วครับฝากมาที่จูเลียนอัลวาเรส ดูเจ้าตัวรอดตรงนี้ ยังได้อยู่ครับซิตี้ เริ่มของเกมได้มากขึ้นแล้วนะครับต้นครึ่งเวลาหลัง อ๋อตรงนี้แมนเชสเตอร์ให้มาเอนโด กักโปโอ้โหม้วนตรงนี้ซาร่าสวยเลยครับ เอาแล้วตรงนี้ถ่ายบอลฝั่งขวามาที่เบลเล่ นี่ก็รับหน้าที่แทนทางเทนเนสเนอร์โนนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บ แล้วดูครับกล้าเล่นกล้าเล่นแล้วฝากมาตรงนี้ทางซาร่าซาร่ามียกโอ้โหติดอาเก้ครับ โอ้ยแล้วตรงนี้ห้าสิบเก้านาทีมีการเปลี่ยนตัวเลยครับเอาจูเลียน อัลวาเรสโอ้โห มาแล้วครับ โอ้โหเควินเดอร์บอย เดี๋ยวดูครับ เดือดแน่ๆตรงนี้ย้อนมาดูก่อนครับลิเวอร์พูลมีเตะมุมมาซาร่ามีดีดดีตรงนี้โอ้โหโรดี้โขกทิ้งโขกทิ้งอีกทีนึงโอ้โหเดอะบอยลงมาสัมผัสแรกเป็นการสกัดบอลเลยครับตัวนี้ลิเวอร์พูลไม่สนแล้วลุยต่อแม่แต่บอลเข้าทางทางซิตี้แล้วครับรูเบนเดียสไหลขึ้นมา วอลเกอร์ วอลเกอร์โดนแซะแซะตรงนี้คืนคืนที่เอนโด บอลที่แมนเชสเตอร์แล้วเคาะเปลี่ยนแกนฝั่งซ้ายมาซ้ายตรงนี้ที่เดียสตรงนี้เขาเล่นกันสวยเลยครับเดียสลากเข้ามาในกรอบแล้วตรงนี้ตรงนี้โอ้โหดูครับรูเบนเดียสมาตัดได้ทันนะครับ เอาแล้วเปลี่ยนตัวต่อเนื่องครับทางโคดี้กักโป นี่เลยโอ้โหเดอะบอยมานูนเยสก็มีครับ โอ้โหแล้วซิตี้มีการเปลี่ยนเหมือนกันครับเอาแจ็คกรีลิชเข้ามานี่ก็ต้องลุ้นให้หายเจ็บเร็วๆด้วยนะครับทางกรีลิชเอาตรงนี้โอ้โหมีโขกทิ้งนะครับ โอ้ยดูโรดี้และเดียครับโอ้โหดูโอ้ยดู แล้วกำลังมั่นใจกันทั้งคู่ครับไม่มีใครยอมใครแน่นอนนะครับ ตรงนี้ซาร่าซาร่ามียกตรงนี้ขึ้นมาแล้วโอ้โหครั้งนี้เข้ามือเอเดอร์สันนะครับ ล่าสุดคู่นี้ที่เจอกันในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ที่ถิ่นอิทิฮัดสเตเดียมนะครับ โอ้โหส่วนห้านัดคู่นี้ที่เคยเจอกันเนี่ยก็ล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลชนะได้หนึ่งครั้งแพ้หนึ่งครั้งแล้วก็หนักไปทางเสมอสามครั้งนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้แต่สำคัญคือทุกนัดที่ลิเวอร์พูลเจอในห้านัดล่าสุดกับซิตี้ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยลิเวอร์พูลยิงได้ทั้งห้านัดเลยนะครับโอ้โหเอาเดี๋ยวดูครับ ฟอร์มกำลังมั่นใจครับทางหงแดง โคนาเต้ โคนาเต้ฝากมาแมริสเตอร์ออกขวาสวยที่เบลลี่แล้วครับตรงนี้มีจิ้มมานูนเยสโอ้นี่ทำประตูช่วงสำคัญบ่อยนะครับนูนเยสเนี่ยตรงนี้ซาร่ามีเป่าโอ้โห มีโขกสกัดไว้นิดนึงเลยครับ เอเดอร์สันก็รับบอลได้จังหวะดีเลยครับตัวนี้วางบอลยาวแล้วยาวตัวนี้โอ้โหโคนาเต้ขอจังหวะเดียวไม่จับเลย เอาขึ้นมาทางขวาครับเบลลี่ โอ้นี่โดดเด่นนะครับเนี่ยเจ้าหนูคนนี้กล้าเล่นจริงๆครับ เราผู้เล่นเยาวชนของทางลิเวอร์พูลนะครับแมนเชสเตอร์ฝากมาเอนโด เอนโดโดนตัดบอลไปแล้วครับแล้วบอลกลับมาเป็นของทางลิเวอร์พูลจะขึ้นเร็วก็ไม่ได้ครับดูดูการ press ครับ press ตรงนี้โอ้โหต้องสกัดทิ้งเลย โอ้โหเดือดจริงๆคู่นี้ ว่าศูนย์ศูนย์แต่มันแลกกันมันจริงๆครับกิลิชฝากมาที่เดบอย เดบอยเอาบีพื้นที่ปล่อยให้ว่างไม่ได้นะครับเนี่ยเดบอยหาช่องแล้วหาช่องนี้ออกขวาขวาที่โฟเดนโฟเดนตบคืนเดบอยของางแล้วยัดโอ้โหดูครับแกเลย โอ้โหแล้วอ้าว มีย้อนหลังตรงนี้คือเดบอยครับโอ้ไปโดนจังหวะไหนแล้วครับน่ะ โอ้แต่ใบเหลืองไปแล้วครับ โอ้ยไปเสียเบลเล่ครับ โอ้โหใบเหลืองเลยครับ เอาละครับแล้วตรงนี้ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับคุณผู้ชม ลูกตั้งเตะของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วครับเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินครับฟุตบอลสนุกครับตรงนี้โยนมาแล้วโขกทิ้งไปก่อนด้วยซูเปอร์สไลด์ เอาเลยครับโอ้โหเดอะบอยวิ่งมาเก็บบอลเองครับฝากมาที่เบร์นาโด บอลตรงนี้เอาไหลมาไหลมาตรงนี้ฮาแลนด์โอ้โหดูว่าโดนเช็คล้ำไปแล้วครับกรรมการยกธงสุดๆเลยครับแล้วแปดสิบเอ็ดนาทีโอ้เปลี่ยนตัวอีกแล้วครับเอาซูเปอร์สไลด์ออกแล้วเอาฮาวิเอเลียตลงมาแทนครับ อ่าและส่วนทางแมนซิตี้ครับใช้อาคันยี่ลงมาแทนในส่วนของชิวาดิโอครับ นัดต่อไปของลิเวอร์พูลเนี่ยเดี๋ยวพวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับทางสปาร์ตาปาร์คในเลกสองนะครับในศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับส่วนทางซิตี้ครับเดี๋ยวมีศึกบิ๊กแมตช์เจอกับทางนิวคาสเซิลนะครับแข่งวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับเป็นฟุตบอลถ้วยนะครับคุณผู้ชมครับ กลับมาตรงนี้ครับคุณผู้ชมเบลเล่เอาตัวรอดได้ดีเลยครับตรงนี้มีฝากมาอีเลียดลงมาใหม่แล้วครับโอ้ตรงนี้มีชิปขึ้นมาแล้วแม่นแม่นที่ดาวินเยส จับบอลตรงนี้เอาเลยครับ บอลยาวหรือเปล่ายาวครับโอ้โหอาคันยี่ดักได้สวยแล้วตรงนี้โอ้กำลังฟิตครับเติมมาเองเลยอาคันยี่ตรงนี้ดึงจังหวะนิดนึงดึงตรงนี้มีใครไหมฝากมาฮาแลนด์ฮาแลนด์มีพื้นที่นะครับตรงนี้ฮาแลนด์ยังไงครับลากจี้เข้ามาตรงนี้ดึงจังหวะแล้วออกขวาโฟเดนโฟเดนมีพื้นที่ขอยัดโอ้โหแต่โรเบร์ตสันยืนบล็อกจังก้าไว้เลยตรงนี้ต้องสกัดทิ้งก่อน โอ้โหครบเก้าสิบนาทีแล้วครับคุณผู้ชมเหลือเวลาสามนาทีแล้วช่วงเวลาสำคัญแบบนี้เอาแล้วมีการเปลี่ยนตัวครับเอาโคนาเต้ออกแล้วเติมทางโจโกเมสลงมาเลยครับ โอ้โหดูพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้สำคัญมากครับสำหรับแฟนบอลชาวลิเวอร์พูลนะครับ บอลขวามาคือเดอะบอย เดอะบอยโอ้โหดูจากไวอีกนิด มีเอาตัวรอดมาได้อยู่เดอะบอยเข้ามาในกรอบแล้วเข้ามาในกรอบแล้วต้องระวังเรามียัดโอ้โหอยู่กับบล็อกสำคัญของเวอร์จิลฟันไดเลยครับ โอ้โหดูลิเวอร์พูลโอ้โหผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับ โอ้โหศูนย์ศูนย์นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวถ้าสนุกถ้ามันแบบนี้เดี๋ยวผมจัดแบบพิเศษนะครับเอาพิเศษเดี๋ยวผมจะจัดย้อนยุคแบบ Golden Goal นะครับช่วงต่อเวลาพิเศษถ้าใครสามารถซัดประตูในช่วงต่อเวลาทีมนั้นชนะทันทีก็ขออนุญาตอธิบายกติกาให้เข้าใจนะครับสุดสนุกกันเลยครับคุณผู้ชม เอาครับตรงนี้โกเมสออกขวามา เรามีการเปลี่ยนตัวเลยครับทางลิเวอร์พูลใช้ซิมิการ์ดแทนทางในส่วนของแมนเชสเตอร์ครับส่วนทางแมนซิตี้ก็เป็นจอห์นสโตนนะครับลงมาแทน ในส่วนของทางแดนหลังของทางแมนซิตี้นะครับ เอาเดี๋ยวดูตรงนี้ต่อครับ โบฝากมาคิวเดอะบอย เดอะบอยลากมาแล้วตบคืนมาฮาแลนด์มีพื้นที่แล้วนะครับโอ้โหดูตรงนี้ <laughs> แต่ฟันไดมาได้เร็วครับ ปิดจังหวะการทำประตูได้ตรงนี้บอลสวนของทางลิเวอร์พูลบ้างนะครับลูดิอัสฝากมาตรงนี้ให้ดาวินนูนเยส นูนเยสเนี่ยฟอร์มกำลังมั่นใจนะครับเจ้าตัวเนี่ยโอ้ซัดประตูที่สำคัญให้แฟนบอลลิเวอร์พูลมีความสุขในฤดูกาลนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ลุยต่อครับ บอลอยู่ที่ กิลิชคืนมาที่อาคันยี่ อาคันยี่โอ้โหกระชากแบบนี้เอาแล้วบอลยังได้อยู่มาริโอซินวาตรงนี้โอ้โหผู้ตัดสินอ่าน่าจะเป็นลูกลำหน้าครับยกธงไปแล้วเนี่ยครับ โอ้ยดู นิดเดียวครับ ลูกเตะของทางลิเวอร์พูลครับผู้ชม ฤดูกาลนี้เนี่ยในส่วนของพรีเมียร์ลีกเนี่ยโอ้โหการขับเคี่ยวดาวซัลโวก็สนุกเหมือนกันนะครับทางฮาแลนด์เนี่ยซัดไปสิบแปดประตูครับเดี๋ยวมีแข่งกับ ทีมคู่แข่งในนัดนี้ครับอย่างลิเวอร์พูลก็จะเป็นโมเมดซาร่านะครับซัดไปสิบห้ากับอีกเก้าแอสซิสต์โอ้โหเดือดจริงๆ เอาลุยต่อครับดาวินนูนเยส นูนเยส <laughs> ดูโดนเบร์นาโดซิลวาลงมาช่วยเกมรับด้วยนะครับเอานี้บอลกลับมาที่ฟิลโฟเดนครับ โอ้โฟเดน ตรงนี้เอนโดต้องมาตัดเกมก่อนเลยครับแล้วผู้ตัดสินโอ้ต้องมาเตือนครับแต่ยังไม่มีใบเหลืองนะครับ วาตารุเอนโด จังหวะที่โอ้โหต้องตัดเกมนะครับ โอ้ยทำไมตัดเกมเนี่ยหลุดทะลุไปเนี่ยอันตรายนะครับเพราะว่าโฟเดนเนี่ยฤดูกาลนี้ แอสซิสต์เฉพาะของเจ้าตัวเองให้กับทางแมนซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยซัดไปแล้วเจ็ดลูกที่มีทำได้มากกว่าเขาก็เป็นจูเลียนอัลวาเรสครับแอสซิสต์ไปแปดลูกให้เพื่อนทำประตูนะครับ บอลนี้ซิตี้เล่นสั้นครับ โฟเดนอีกแล้วครับ ลำเลียงบอลขึ้นมา บอลขึ้นขึ้นที่โรดี้ โรดี้บังบอลแล้วตัวนี้ทดเวลาหนึ่งนาทีครับในช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกและกรรมการเป่าจบ ในช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกเลยครับเดี๋ยวมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังต่อครับโอ้โหเอาเดี๋ยวคุณผู้ชม ย้ำอีกทีนะครับ Golden Goal นะครับประตูทองคำเลยนะครับฝั่งไหนทำประตูได้ชนะไปเลยครับแต่ถ้ายังเสมออยู่นะครับนั่นเท่ากับไปดวลขั้นตอนสุดท้ายคือดวลจุดโทษอันนี้เป็นส่วนพิเศษสุดสนุกให้กับทางคุณผู้ชมเลยนะครับ บอลนี้ออกซ้ายมาที่กริช โอ้แล้วลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวต่อเนื่องครับ ใช้ทางกอร์ดอนลงมาครับส่วนทางแมนซิตี้ใช้โควาซิชลงมาเหมือนกันเอาเดี๋ยวดูการแก้เกมตรงนี้ครับกิลิชตัดเข้ามาตัดเข้ามาขอยัดตรงนี้โอ้โห ดูครับชนะไปเลยกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้โหเป็นแจ็คกิลิชครับ โอ้โหเอาแล้วขี่ใครแล้วครับนะโอ้โห โอ้ตรงนี้โอ้โหแฟนบอลทีมเยือนเฮกันลั่นเลยครับโอ้โหอันนี้เป็นส่วนพิเศษนะครับคุณผู้ชมเน้นย้ำตรงนี้ครับทางพรีเมียร์ลีกถ้าเสมอก็จะจบที่ตรงนั้นนะครับโอ้โหแต่ตรงนี้สุดสนุกสุดมันครับบอลฝั่งมาที่กิริชครับเลาะมาตรงนี้ครับพลิกได้แล้วยัดเลยโอ้โหดูครับ อัดเข้าไปเสาแรกเลยครับตรงนี้ครับง้างแล้วซัดตรงนี้โอ้โหดูครับเจ้าหนูแคริเออร์ไม่ทันนะครับ โอ้โหวันนี้ Football Gaming TM สิบหก นะครับยินดีและเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาแบ่งปันความสุขให้กับทางเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับติดตามรับชมความสนุกผ่านการจำลองการแข่งขันสุดสนุกสุดมันต่อเนื่องที่ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกครับอย่าลืมรับชมท้ายคลิปนะครับ
และนี่คือความมันประจำสัปดาห์ครับเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ Football Gaming TM สิบหก เพราะฟุตบอลคือความสนุกกำลังทยอยความมันความสนุกให้กับทางเพื่อนๆต่อเนื่องจุใจเลยครับ